สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้ที่สวยมากเลยค่ะ กิ่งเขาจะลู่ลงมาเลยนะคะ อันนู้นก็เป็นใบสีดำนะคะ เห็นไหมคะ ใบจะออกค้ำๆเขียวๆ มีใบค้ำแล้วก็ใบเขียวนะคะ แต่อันนี้ก็จะออกเป็นลู่ลงมาลู่ลมเวลาลมพัดสวยโบกสวยเชียวค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ Mm, that's why it's more noisy come out from this end แหละเด็กมาแข่งฟุตบอลกันค่ะ มาเตะฟุตบอลกันนะคะ มาเล่นบอล เห็นไหมคะเพื่อนๆสวยไหมเจ๊ไก่ว่าสวยนะคะ ปลูกเป็นร่มเงาแล้วก็เป็นไม้ประดับได้ แต่ต้นสูงมากค่ะ มีสองต้นคู่กันเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ คนชอบธรรมชาติมองอะไรก็จะว่าสวยไปหมดนะคะเพื่อนๆ อุ้ย มัชรูมเหรอ เพื่อนๆจ๋าเห็นเห็ดด้วยล่ะ เดี๋ยวให้ดูเห็ดนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนเห็ดงอกแล้ว เริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่าว่าแบล็คเบอร์รี่
Oh, blackberry.
เป็นป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ ทั้งป่าเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหม เป็น is wild wild blackberry ท่านเถอะ
Yeah.
เป็นผลไม้ป่าค่ะ ขึ้นเองเลยค่ะ โดนธรรมชาติเลยนะคะ เขาขึ้นจะเป็นพุ่มเป็นป่าใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วหนามคมมากค่ะเพื่อนๆ They got spiky bit ต้นเนี่ย
These are thistle.
This one.
Thistle. Th- thistle.
What this one is ready go to you really. ดอกไม้อันนี้ฟิชเวลามันเป็นดอกดอกมันแห้งแบบนี้ค่ะ มันจะปลิวไปทั่วเลยค่ะ
When it all comes out, it just goes into the wind and
Yeah. And swill นี่นะคะ เห็นไหมคะฟิชชื่อแปลกดี มาค่ะเดินกันต่อเลยนะคะ
A stick.
ธรรมชาติสวยงามค่ะเพื่อนๆเห็นไหมกว้างไหม ได้ออกมาข้างนอกเห็นต้นไม้เห็นลม สดชื่นค่ะ ดีกว่านั่งอยู่แต่ในบ้านนะคะ อุ้ยดอกไม้สีเหลือง สีเหลืองสวยมากมาดูหน่อยค่ะ
That's something grow wild.
Yeah, but they look nice นั่นดิ flower เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกไม้เขาเกิดในป่าหญ้าเขาก็เด่นมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหม นี่อีกค่ะ เหลืองสว่างไสวสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาเดินกันต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า
Mm-hmm.
เห็นเด็กเขาเล่นเล่นตามโน้นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เด็กวัยรุ่นค่ะ อากาศดีเขาก็ส่วนมากจะออกมานอกบ้านกันค่ะ เดินขึ้นเขาอีกแล้วค่ะ ได้สองหอบแล้วค่ะวันนี้
Where that much more.
อ๋อ they make fire ได้ดูซัมบาบีแล้ว มีคนมา ทำบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็
Look at all this dry, dry grass.
yeah รอยไฟไหม้หญ้านะคะ ร่มรื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋า พามาเดินป่าถึงเนี่ยป่าจริงๆค่ะเพื่อนๆ People come in and just leave all rubbish นั่นแหละ
No.
Not very nice.
Take your pick, left or right.
Darling, look.
Free ride.
Yeah, I tell tell him to go but he come back ละ <laughs> มีแมลงมาเกาะโทรศัพท์นะคะ ไล่ไปแล้วก็ไม่ก็กลับมาคืน Which way we go that way
No, follow you.
โอเค
Keep, keep going.
โอเค ตามมาค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้หอบแล้วค่ะ ได้หอบแล้ว Which way we go?
Well, there's nothing down there, is there? Just stop walking in the grass.
อืมร่มรื่นไหมคะเพื่อนๆ อยู่แค่เดียว ต้นไม้ใหญ่มาก เพื่อนๆเห็นไหมคะนั่นป่า
More blackberry.
แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ
More blackberry.
แล้วก็ดกมากๆด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่หนามก็คมมากค่ะ เริ่มหอบแล้วนะคะ อืม เห็นไหมคะเพื่อนๆที่ป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ เต็มป่าเลยนะคะ เป็นป่าเลยค่ะ เดี๋ยวไว้วันหน้ามาอีกรอบค่ะ ตอนที่เขาออกลูกแล้ว พร้อมที่จะเก็บนะคะ
I don't think I'll last long on a marathon.
อืม
Maybe do half a mile.
Just get easy going, darling. Just slowly time. เดินขึ้นเขาทั้งนั้นเลยค่ะ หอบกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ